จากที่ไปดูงานมานะคะ ก็ไปเจอเรื่อง อาที่ที่ซุ้มสวพนะคะ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ เป็นเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินนะคะ เป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หายขาด อาการที่แสดงจะเป็นเป็นหายหายขึ้นอยู่กับสิ่งที่มากระตุ้น การรักษาต้องวางแผนระยะยาวและรักษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการกำเริบของโรค จากการศึกษาวิจัยยืนยันว่าตำรับยาเทพรังสิตมีฤทธิ์ที่ดีต่อการยับยั้งการเกิดโรคสะเก็ดเงิน และมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และไม่ก่อให้เกิดพิษเฉียบพลันอีกด้วย เป็นการสร้างความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพและความปลอดภัยเพื่อให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในคุณภาพที่สม่ำเสมอของวัตถุดิบสมุนไพร ตำราไทยเทพรังสิต เป็นตำรับยาสมุนไพรที่มีการบันทึกไว้ในคัมภีร์มหาโชตรักษ์ตำราแพทย์ไทยเดิมแพทยศาสตร์สงเคราะห์ฉบับอนุรักษ์เล่มที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณทางยาที่บันทึกไว้ในคัมภีร์แก้พิษโลหิต อันบังเกิดแต่ผิวนั้นหายวิเศษนักแล ในตำรับจะประกอบด้วยยาทั้งหมด สิบหก ชนิด ได้แก่ กดสอจะเป็นไม้ขนาดเล็กจำพวกโสม ราก รสสุขุมกลิ่นหอม สรรพคุณ แก้ไข้ แก้หืด แก้ไอ บำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น โกดกระดูก เป็นไม้ต้นขนาดเล็กถึงกลางจากประเทศจีน เปลือกรากรสรสร้อนกลิ่นหอม สรรพคุณแก้ลมวิงเวียน หน้ามืดตาลาย ขับลมในลำไส้ แก้โลหิตจาง โกดเชียง รสหวานขมเผ็ดเล็กน้อย สรรพคุณ แก้ไข้ แก้สะอึก แก้ไอ แก้หอบบำรุงโลหิต ใช้เป็นยาขับฤดู โกดหัววัว รสขมมัน เง่า แก้ลมในกองริดสีดวง ขับลม แก้ปวดศีรษะ แก้ปวดประจำเดือน แก้โลหิตจาง กฤษณา ไม้ต้นขนาดย่อมถึงขนาดกลาง เนื้อไม้ รสขมหอม สรรพคุณบำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ บำรุงตับปอด แก้ลมหน้ามืดวิงเวียน
จากคนแรก
เทียนขาว ไม้ต้นขนาดเล็ก เมล็ด รสเผ็ดร้อนขม สรรพคุณบำรุงกำลัง ขับผายลม แก้เส้นศูนย์กลางท้องพิการ แก้ชีพชีพจรอ่อน หรือพิการ นอนสะดุ้งผวา แก้ข้างเพ้อ เทียนข้าวเปลือก รสหวานเผ็ดร้อน สรรพคุณบำรุงกำลัง ขับผายลม ขับเสมหะ แก้ไอ แก้นอนสะดุ้ง แก้ชีพจรอ่อนหรือพิการ จันแดง ไม้ยืนต้นขนาดย่อม เนื้อไม้และแก่น รสขมเย็น สรรพคุณแก้ไอ แก้ซางอันบังเกิดแต่ดี แก้เลือดออกตามไดฟัน แก้บาดแผล แก้ไข้เพื่อดีพิการ ทำให้ชื่นใจ แก้ร้อนดับพิษไข้ทุกชนิด ฝนทาแก้ฟกบวม จันขาวหรือจันทนานะคะ ไม้พุ่มยืนต้นขนาดกลาง เนื้อไม้รสขมเย็น สรรพคุณ แก้ไข้อันบังเกิดแต่ตับและดี บำรุงเลือดลม แก่น รสหอมเย็นติดร้อน สรรพคุณแก้ไข้กำเดา บำรุงหัวใจ แก้ลม แก้อ่อนเพลีย เทียนดำ ไม้พุ่มขนาดย่อม เมล็ดรสเผ็ดขม สรรพคุณขับเสมหะให้ลงสู่คูถทวาร ขับลมในลำไส้ แก้อาเจียน บำรุงโลหิต ใบและต้นรสจืดเฝื่อน สรรพคุณแก้หนองในหรือว่ากามโรค เปลือกต้นรสจืดเฝื่อน สรรพคุณขับระดูขาว กระลำพัก รสหอมเย็น สรรพคุณแก้พิษเสมหะ โลหิต บำรุงตับปอด หัวใจ แก้ธาตุพิการ ขอนดอก ไม้ยืนต้นตายจากต้นพิกุลและต้นตะแบก ลักษณะเหมือนไม้ผุสีขาวเป็นจุดในเนื้อไม้ ขอนดอกรสจืดหอม สรรพคุณบำรุงตับปอดหัวใจ บำรุงทารกในครรภ์ ทำให้ใจชุ่มชื่น ใบสันพ้าหอม ใบรสสุขุม สรรพคุณแก้ไข้แก้หวัดถอนพิษไข้ รักษาโรคหัดอีสุกอีใส สมานแผลทำให้เลือดหยุด ใบพิมเสน เป็นไม้พุ่มขนาดย่อม ใบรสหอมเย็น สรรพคุณแก้ลม บำรุงหัวใจ แก้ไข้ตัวร้อน ถอนพิษไข้ ผักกระโฉม ใบรสเย็น สรรพคุณแก้ไข้พิษ ไข้ตัวร้อน ไข้หวัด แก้ปวดศีรษะ เปราะหอม หัวใบรสร้อนหอม สรรพคุณขับลมในลำไส้ให้ผายเลอ แก้ท้องอืดเฟ้อ ทำยาสูงขม่อมเด็ก แก้หวัด กำเดา ซางชัก และลมซาง ต้นรสหอมติดร้อน สรรพคุณขับเลือดเน่าของสตรีหลังคลอดบุตร ดอกรสหอมฉุน สรรพคุณแก้เด็กนอนสะดุ้งผวาร้องไห้ตาค้าง ชักเหลือก อันนี้ตำรานี้จะอยู่ในพระคัมภีร์มหาโชตลักษณ์ กล่าวเอาไว้ว่าลักษณะปกติโลหิตอันบังเกิดแต่ผิวเนื้อนั้นเป็นคำรบสามเมื่อจะบังเกิดนั้นกระทำได้ กระทำให้ร้อนผิวเนื้อผิวหนังให้แดงไปทั้งกายดุจผลตำลึงสุก บางทีเป็นดวงเป็นลายดุจไข้รากสาดมีพิษร้อนเป็นกำลัง ต่อฤดูมีมาจึงคลาย ถ้าจะแก้ให้เอายาชื่อเทพรังสิตขนาดนี้ จะประกอบด้วย อาจจะใช้นะคะส่วนประกอบโกฐสอ โกฐกระดูก โกฐเชียง เทียนดำ เทียนขาว เทียนข้าวเปลือก จันแดง จันขาว กะลำพัก กฤษณา ขอนดอก ใบสันพะหอม ใบพิมเสน ผักกระโฉม สิ่งละหนึ่งส่วน เปราะหอมสองส่วน โกฐหัววัวหกส่วน บดทำแท่งไว้ละลายน้ำดอกไม้แทรกพิมเสนให้กิน แก้พิษโลหิตอันบังเกิดแต่ผิวนั้นเนื้อนั้นหายวิเศษนักแลค่ะ การรายงานก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ